มาเยี่ยมเพื่อนครับ เพื่อนไม่สบาย เพื่อนบอกว่าอยากกินหมูย่าง ก่อนที่จะกินหมูย่างต้องมีน้ำเลี้ยงก่อนครับ อ่ะ เพื่อนไม่สบายครับ กึบเลยครับ
น้ำเปล่าบ่
น้ำเปล่าครับ อ่า <laughs> ไปย่างหมูกัน ไก่ชนของเพื่อนนะครับ ใครสนใจติดต่อได้ครับ ขายไม่แพงครับ เพราะว่าที่ตีมาตีแพ้หมดแล้วครับ <laughs> สวยไหมครับ ผมดูไม่ออกนะครับ ใครดูออกก็ชมได้เลยครับ ไก่สวยๆอย่างนั้นเลย สิพามาเบิ่งผักพี่น้อง อุ้ย ผักเพิ่นปลูกได้งามครับ ผักหมูผมเองครับ มาเก็บเอาได้เลยเด้อไผอยากอ่ะ ผักหมูผมเอง อุ้ย งามงาม ผักปลอดสารพิษครับผม งามครับ ผักกาดหิน นานี้กำลังปลูกงามครับผม หนาหนาว เนี่ย บ่อปลา เลี้ยงปลาดุกครับ บ่อเล็กเลี้ยงปลาดุก เดี๋ยวสิมาทายให้เบิ่งครับว่าปลาดุกใหญ่ส่ำใดแล้ว เคยทายอยู่ อู้ สอนผักกาด ปลูกกินเองครับผม เก็บขายบ้าง
Wow.
อืม กินหมูย่างนำกันเด้อครับมื้อนี้ เพื่อนไม่สบายครับ มาเยี่ยมเพื่อน เพื่อนบอกว่า อยากกินหมูย่างว่าสั่น มาบ้านเพื่อนครับ มาแล้วครับ หมูพร้อม เตาพร้อม ไป ย่างกันเลย
Wow.
หน่อยที่ที่จับจับเลย ล่มมาเส้น ดีบ่จับดีเลย
ใส่ก็ดีนะผมผมหน่อย
ใช่ ใช่หยัง
ฮะ
ใช่ใช่หยัง
ใส่เจียวแล้ว
มันจะเป็นสามหลุดแต่นั้นเป็นสี่หลุด
ขามันเบิดเนาะมันก็ตายตัว อืม
ผักผักใส่น้ำซื่อๆก็บอก
ผมพักนี่ โอ้มันหน่อย โลออกว่ามันทีทีอ่ะ ร่อน แน่นฟ้าบุ้ง บุ้งในขาอะไรนะ
อู้มามามา สุดยอด Yeah. อืม
ปุ่มกันเลย ปลอดสารพิษ
อืม อากาศเย็นมื้อนี่อากาศเย็นนะเนาะ
ของหอน
อืม ครับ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  เอ้าแก่ข้าว จัดไป อืม
อ๋อสวงวะ
คนคน
อืม ครับครับครับ
ไปแม่หรอ
แก่ข้าวก่อน
สวงวะ
ครับครับครับ
ก็ติดสปอตไลท์ได้ข้างหลัง
โอ้ย ตอนนี้แหละพี่น้องบ๊ายบาย เดี๋ยว ปิดกล้องไปกินหลังกล้องก่อน กินหลังกล้องแซ่บๆก่อน <laughs> บ๊ายบาย